พวกเราเคยประสบความทุกข์ยากลำบากไหม เคยสิ้นหวังกับอะไรในชีวิตไหม อาจจะเป็นความทุกข์ส่วนตัว อาจจะเป็นเรื่องงาน อาจจะเป็นเรื่องครอบครัว อาจจะเป็นเรื่องลูก พ่อแม่ หรืออาจจะเป็นสังคมที่เราอยู่ พระธรรมตอนนี้ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่มีความทุกข์นะครับ แต่บอกว่าในช่วงที่เรามีความทุกข์เราวางใจพระเจ้าได้
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life กับผมวิริยะ ทิพยวรการกูล วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 17 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 18 ในหัวข้อวางใจพระเจ้าในยามมืดมิด
วิวรณ์บทที่ 17 ข้อ 7 ถึง 18
ทูตสวรรค์องค์นั้นจึงถามข้าพเจ้าว่าทำไมท่านจึงอัศจรรย์ใจ เราจะบอกให้ท่านรู้ความลึกลับของหญิงนั้นและของสัตว์ร้ายที่มี7หัวและ10เขาที่เป็นพาหนะของนาง สัตว์ร้ายที่ท่านเห็นนั้นมันเคยเป็นอยู่แต่ไม่ได้เป็นอยู่ในปัจจุบันมันจวนจะขึ้นมาจากบาดาลลึกเพื่อไปสู่ความพินาศแล้วและคนทั้งหลายที่อยู่ในโลกซึ่งไม่มีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตตั้งแต่แรกสร้างโลกก็จะอัศจรรย์ใจเมื่อเห็นสัตว์ร้ายซึ่งเคยเป็นอยู่ แต่ไม่ได้เป็นอยู่ในปัจจุบัน และจะมาอีกนั้น นี่ต้องใช้ความคิดอย่างมีปัญญา หัวทั้ง7นั้นคือเนินเขา7ยอดที่หญิงนั้นนั่งอยู่ และคือกษัตริย์7องค์5องค์ล่วงไปแล้วและองค์หนึ่งกำลังเป็นอยู่ส่วนอีกองค์หนึ่งนั้นยังไม่มาและถ้ามาแล้วก็จะต้องอยู่เพียงระยะสั้นๆส่วนสัตว์ร้ายที่เคยเป็นอยู่แต่ไม่ได้เป็นอยู่ในปัจจุบันนั้นเป็นองค์ที่8แต่ก็ยังเป็นหนึ่งใน7องค์นั้นและกำลังไปสู่ความพินาศ เขาทั้ง10เขาที่ท่านเห็นนั้นคือกษัตริย์10องค์ที่ยังไม่ได้รับราชอาณาจักรแต่จะรับสิทธิอำนาจเหมือนอย่างกษัตริย์ด้วยกันกับสัตว์ร้ายตัวนั้น1ชั่วโมง กษัตริย์เหล่านี้ทรงมีความเห็นอย่างเดียวกัน และจะทรงมอบแสนยานุภาพและสิทธิอำนาจของตนแก่สัตว์ร้ายนั้น พวกเขาจะต่อสู้กับพระเมสสโปดก และพระเมสสโปดกจะทรงชนะเขา เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้านายเหนือเจ้านายทั้งหลายและทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย และพวกที่อยู่กับพระองค์นั้นก็เป็นพวกที่ได้รับการทรงเรียกและได้รับการทรงเลือกและเป็นพวกที่ซื่อสัตย์ และทูตสวรรค์องค์นั้นบอกข้าพเจ้าว่าน้ำมากหลายที่ท่านเห็นซึ่งหญิงแพทย์สยานั่งอยู่นั้นคือชนชาติต่างๆฝูงชนต่างๆประชาชาติต่างๆและภาษาต่างๆ เขา10เขาที่ท่านเห็นและสัตว์ร้ายนั้นจะพากันเกลียดชังหญิงแพทย์สยานั้น พวกมันจะทำให้นางร้างเปล่าและเปลือยกาย และจะกินเนื้อของนาง และเอาไฟเผานาง เพราะว่าพระเจ้าทรงบันดาลใจพวกมันให้ทำตามพระดำริของพระองค์ โดยทรงทำให้พวกมันมีความเห็นอย่างเดียวกัน ในการมอบอาณาจักรให้แก่สัตว์ร้าย จนกว่าจะสำเร็จตามพระวจนะของพระเจ้า และผู้หญิงที่ท่านเห็นนั้น คือมหานครที่ครอบครองอยู่เหนือกษัตริย์ทั้งหลายของแผ่นดินโลก
มีคำกล่าวไว้ว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรคำกล่าวนี้มักจะเป็นคำกล่าวสำหรับบุคคลที่แสวงหาผลประโยชน์เพื่อตัวเองและพวกพ้องเท่านั้นโดยคำนึงถึงแต่ผลประโยชน์แต่ขาดความจริงใจเหมือนกับโทษนะฮะนักการเมือง นักธุรกิจบางครั้งก็อาจจะมีความคิดแบบนี้เพราะเห็นผลประโยชน์สำคัญกว่าความถูกต้องพระธรรมตอนนี้อาจจะดูคล้ายๆกับคำกล่าวนี้ยอห์นได้กล่าวถึงหญิงแพทย์สยาที่ขึ้นขี่อยู่บนสัตว์ร้ายสัตว์ร้ายที่ดูน่ากลัวเนี่ยดูเชื่องไปเลยนะฮะกับหญิงแพทย์สยาแต่ตอนสุดท้ายสัตว์ร้ายกลับมาทำร้ายหญิงแพทย์สยาเองจนถึงจุดจบในที่สุดนะครับเราจะเห็นพระธรรมตอนนี้แบ่งง่ายๆออกเป็น3ส่วน2ส่วนแรกจะเป็นการตีความนะครับส่วนสุดท้ายเป็นเรื่องของการทำร้ายหญิงแพทย์สยาส่วนแรกนะครับจะพูดถึงการตีความหัวของสัตว์ร้ายด้วยความหมาย2ความหมายความหมายแรกบอกว่าหัวของสัตว์ร้ายเนี่ยเป็นเหมือนเนินเขา7ยอดนะซึ่งนักวิชาการลงความเห็นว่าเนี่ยเล็งถึงกรุงโรมแหละเพราะกรุงโรมเนี่ยรายล้อมด้วยภูเขา7ลูกนะครับก็จริงๆแล้วสัตว์ร้ายก็เป็นสัญลักษณ์ของอาณาจักรโรมันเหมือนกับอาณาจักรที่รุ่งเรืองในสมัยก่อนนะครับส่วน7หัวอีกความหมายหนึ่งเนี่ยอยู่ในพระธรรมตอนนี้ได้กล่าวถึงกษัตริย์นะ7องค์5องค์ล่วงไปแล้วอีกองค์หนึ่งกำลังเป็นอยู่ส่วนอีกองค์หนึ่งกำลังมาและถ้ามาแล้วจะอยู่เพียงสั้นๆองค์ที่เคยเป็นอยู่เป็นองค์ที่8และยังเป็นหนึ่งในองค์ที่7และกำลังสู่ความพินาศฟังแล้วเข้าใจไหมครับ ฟังแล้วมันสับสนมากเลยนะตกลงว่าเป็นใครกันแน่นะองค์ที่7องค์ที่8นะเอาเข้าจริงๆนักวิชาการก็สับสนเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเขาพูดถึงใครแต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือสัตว์ร้ายเนี้ยนะอาจจะไม่อยู่บ้างอาจจะอยู่บ้างแต่ดูเหมือนเป็นอมตะเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่แต่ตอนสุดท้ายนะกำลังสื่อให้เห็นว่าความชั่วร้ายที่เราพบในโลกนี้นะอาจจะเหมือนหัวของสัตว์ร้ายอ่ะผู้นำชั่วร้ายเนี่ยหรือเหมือนมาเฟียที่ปกครองบ้านเมืองอยู่เหนือกฎหมายบางครั้งบ้านเมืองเราก็มีผู้มาเฟียใช่ไหมปกครองหรือว่าผู้นำที่ชั่วร้ายแต่บางครั้งผู้นำชั่วร้ายก็หมดอำนาจแล้วก็ดูดีใจนะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะ <laughs> เราไม่เคยมีผู้นำที่ดีตลอดต่อเนื่องใช่ไหมก็อาจจะคล้ายๆภาพนี้นะแต่ยอห์นยังหนุนใจสุดท้ายนะมันกำลังไปสู่ความพินาศนะครับนี่คือตีความอันที่1นะตีความอันที่2ก็คือตีความเรื่องของ เขา10เขานะครับเขา10เขานี่หมายถึงกษัตริย์10องค์กษัตริย์เหล่านี้นะเป็นผู้นำอาณาจักรต่างๆที่มาร่วมพันธมิตรกับมหาอำนาจนะก็คืออาณาจักรโรมันเราจะพูดแบบนั้นก็ได้นะครับกษัตริย์เหล่านี้เนี่ยนะเป็นเหมือนกับกษัตริย์เกิดใหม่หรือผู้นำเกิดใหม่เพราะว่าพวกเขาได้สิทธิอำนาจจากสัตว์ร้ายนะจึงทำให้พวกเขาสวามิภักดิ์สัตว์ร้ายอย่างเต็มร้อยเลยนะแล้วก็ทำให้มันเหิมเกริมไงกล้าแม้กระทั่งจะต่อสู้กับพระเมษโปดกของพระเจ้านะแต่ไม่ต้องกลัวนะเพราะพระเมษโปดกชนะเขาง่ายๆนะในพระธรรมตอนนี้เราจะเห็นเหมือนกับว่าสัตว์ร้ายเนี่ยเหมือนนักการเมืองนะส่วนเขาของมันก็เหมือนกับพันธมิตรนักการเมืองมักจะหาพันธมิตรเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมืองหรือว่าทางธุรกิจนะฮะมันให้อำนาจเขาได้ทำให้พวกเขาเนี่ยเหิมเกริมก็คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ได้นะครับแต่ว่าไม่มีอำนาจใดต่อกรกับพระเยซูคริสต์ได้นะเพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้านายเหนือเจ้านายทั้งหลายทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลายพวกที่อยู่กับพระองค์ก็เป็นพวกที่ได้รับการทรงเรียกทรงเลือกและเป็นพวกที่ซื่อสัตย์นะครับเพราะฉะนั้นคนของพระเจ้าเนี่ยไม่มีวันที่จะถูกทำลายได้แล้วก็ส่วนที่3ส่วนสุดท้ายเป็นเรื่องของการทำลายหญิงแพทย์สยาพระธรรมตอนนี้เหมือนไคลแม็กซ์นะตอนต้นเห็นหญิงแพทย์สยาเนี่ย น่ากลัวนะฮะแล้วก็ดูล่อลวงนะฮะแต่ตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นว่าหญิงแพทย์สยาที่เคยขี่อยู่บนน้ำมากหลายซึ่งหมายถึงชนชาติต่างๆฝูงชนต่างๆประชาชาติต่างๆภาษาต่างๆดูมันเหมือนแผ่อิทธิพลอย่างครบวงจรเลยนะแต่น่าประหลาดใจเพราะที่สุดแล้วมันจะถูกทำลายและถูกทำลายด้วยอะไรด้วยสัตว์ร้ายเองเนี่ยแหละนะเขาทั้ง10เขาแล้วก็ตัวสัตว์ร้ายเองต่างพากันเกลียดชังหญิงแพทย์สยาพวกมันทำให้นางร้างเปล่าเปลือยกายและกินเนื้อของนางและเอาไฟเผานางนะอำนาจชั่วร้ายต่างๆก็ย่อยยับด้วยอำนาจชั่วร้ายเองนะฮะพันธมิตรกลับกลายเป็นศัตรูเนี่ยแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจกว่าที่หญิงแพทย์สยาถูกทำลายคือข้อที่17นะเพราะว่าพระเจ้าทรงบันดาลให้ใจของพวกมันทำตามพระดำริของพระองค์โดยทรงทำให้พวกมันมีความเห็นอย่างเดียวกันในการมอบอาณาจักรให้แก่สัตว์ร้ายจนกว่าจะสำเร็จตามพระวจนะของพระเจ้าแม้กระทั่งการทำลายหญิงแพทย์สยานั้นก็อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านะพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงครอบครองอยู่ผมอยากจะสรุปบทเรียนจากพระธรรมตอนนี้ด้วย2บทเรียนนะครับบทเรียนแรกระวังเรื่องการแสวงหาอำนาจจอมปลอมสัตว์ร้ายที่ใหญ่โตนะดูมีอำนาจมีบารมีนะแต่มันอยู่เพื่อแสวงหาประโยชน์ร่วมกันนะอำนาจของมันเป็นอำนาจจอมปลอมไม่จีรังยั่งยืนนะครับและนำไปสู่การทำลายมากกว่าการเสริมสร้างเพราะเมื่อผู้ที่ใช้อำนาจเหล่านี้คิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องเท่านั้นไงอำนาจที่ไร้ศีลธรรมไร้ความบริสุทธิ์ไม่ยุติธรรม ไม่มีมนุษยธรรมหักหลังกันเองได้ทำร้ายกันเองได้ถ้าหากขัดผลประโยชน์ถ้าหากคิดว่าการทำร้ายกันเองเพื่อความอยู่รอดของตัวเราเองแตกต่างจากวิถีของพระเยซูคริสต์นะวิถีของพระเยซูคริสต์เนี่ยพระองค์มาไม่ใช่เพื่อทำร้ายพระองค์มาเพื่อให้นะพระเยซูเคยกล่าวไว้ดังนี้ในพระธรรมมาระโกบทที่10ข้อที่43ถึง45บอกว่าถ้าใครต้องการจะเป็นใหญ่ท่ามกลางพวกท่านคนนั้นจะต้องเป็นผู้ปรนนิบัติของท่านทั้งหลายถ้าใครจะเป็นนายคนนั้นจะต้องเป็นทาสของคนทั้งหลายเพราะว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติแต่มาเพื่อปรนนิบัติคนอื่นและให้ชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่คนจำนวนมากสาวกของพระเยซูเราไม่ได้ใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะครับแต่เราเนี่ยใช้อำนาจของเราเนี่ยด้วยชีวิตของเราเนี่ยเป็นการเสียสละถ่อมใจและเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นและช่วยเหลือคนอื่นนะครับหากวันนี้เรามีความรู้มีความสามารถหรือมีอำนาจมี connection มีชื่อเสียงหรือมีบทบาทอะไรก็ตามที่เรามีอยู่นะให้เราใช้อำนาจให้ถูกให้เราใช้ตัวตนของเราให้ถูกหวังเพื่อปรนนิบัติคนอื่นเพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นไม่ทราบเรามองเห็นไหมว่าเราจะสามารถเป็นประโยชน์กับใครได้บ้างเสียสละอะไรได้บ้างขอพระเจ้าเมตตาให้เรามีวิถีชีวิตที่แสวงหาชีวิตที่เป็นประโยชน์มากกว่าแสวงหาอำนาจส่วนที่2ที่เป็นบทเรียนกับเราในตอนนี้คือรู้จักวางใจในพระเจ้าผู้ครอบครองพระธรรมตอนนี้เราจะพบว่าในที่สุดสัตว์ร้ายที่หญิงนั้นขี่อยู่นะกลับมาทำร้ายหญิงแพทยานั่นเองแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดในตอนนี้คือพระเจ้าเป็นผู้ทรงบันดาลให้พวกมันทำตามพระดำริของพระองค์จนกว่าจะสำเร็จตามพระวจนะของพระเจ้าเราทราบไหมครับในยามใดที่เรารู้สึกว่าเราพบกับความผิดหวังสิ้นหวังเห็นสิ่งต่างๆที่ไม่ถูกใจเห็นอำนาจต่างๆที่ดูเหมือนคนชั่วร้ายมีอำนาจเรืองอำนาจขึ้นแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวหรือว่าเราเห็นว่าคนกำลังขาดศีลธรรมเราเห็นสถานการณ์รอบตัวแม้กระทั่งคนดีท้อแท้คริสตจักรอ่อนแอผู้เชื่อหวั่นไหวหรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็หวั่นไหวไปกับสถานการณ์ให้เราทราบไหมครับว่าพระธรรมตอนนี้กำลังหนุนใจเราว่าแม้สถานการณ์ที่ดูเลวร้ายที่สุดก็ยังอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าพระองค์ทรงรู้นะครับพระองค์มีแผนการพระองค์ทรงทำลายและพระองค์ก็ทรงสร้างใหม่ให้เราวางใจในการครอบครองของพระเจ้าเหมือนกับพระธรรมฮับบักกุกบทที่3ได้กล่าวว่าแม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบานหรือเถาองุ่นไม่มีผลผลมะกอกก็ขาดไปทุ่งนาก็ไม่ได้ผลิตอาหารแม้ฝูงแพะแกะขาดไปจากคอกไม่มีฝูงวัวในโรงถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระยาเวห์ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้าผู้เชื่อมีความหวังอยู่เสมอนะครับเพราะพระเจ้าครอบครองอยู่พระเจ้ามองเห็นพระเจ้ารู้ทุกอย่างถ้าหากวันนี้มีสถานการณ์อะไรที่ทำให้เราผิดหวังสิ้นหวังดูแล้วน่าท้อใจ ยืนหยัดนะครับเพราะว่าพระเจ้าครอบครองพระเจ้ามองเห็นทุกอย่างและมองเห็นความตั้งใจดีของพวกเราแต่ละคนให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะครับขอขอบพระคุณพระเจ้าพระคำของพระเจ้าเปิดเผยตรงประเด็นตรงไปตรงมาให้เรารู้ว่าชีวิตคริสเตียนไม่ได้สวยหรูเสมอไปอาจจะมีบางครั้งที่ชีวิตของเราต้องพบกับความทุกข์ความยากลำบากทั้งเกิดจากตัวเราเองเกิดจากคนรอบข้างเกิดจากสังคมขอพระเจ้าช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะยืนหยัดดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องถวายเกียรติพระองค์และรอคอยการช่วยกู้ของพระองค์อยู่เสมอขอพรของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางพวกเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อยากเชิญชวนพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามในช่อง YouTube Facebook ของทาง CGN ไทยนะครับท่านสามารถพิมพ์คอมเมนต์ที่ท่านได้รับพระพรจากการฟังนี้ด้านใต้ได้เลยนะครับและหากท่านเห็นว่ารายการนี้เป็นพระพรกับพี่น้องท่านสามารถอธิษฐานเผื่อทีมงานหรือสามารถถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจของ CGN ไทยเพื่อท่านจะสามารถเป็นพระพรต่อคนอื่นอีกมากมายขอพระเจ้าอวยพระพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN ไทย ขอบคุณครับ